ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคอมเมนต์ใน Facebook นะคะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นให้ทุกคนนะคะพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm กันได้เลยนะคะใน Google เนาะและถ้าใครที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอนะคะ ก็สามารถที่จะจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเนาะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปวิดีโอก็ได้นะคะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอเว็บไซต์แบบนี้เลย ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมล สามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานหรือบัญชี Gmail ได้เลยนะคะเมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์นะคะ ก็เลือกที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ หาเป็นเพิ่มยอดคอมเมนต์กันได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกแบบทั้งกำหนดเองนะคะ แล้วก็แบบสุ่มเนาะ วันนี้เราใช้แบบกำหนดเองนะคะ เป็นของคนไทยแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบอันนี้นะคะ อันแรกเลยเนาะ ก็คือค่ะเลขบริการที่หนึ่งศูนย์สองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคอมเมนต์กันได้เลยเนาะ เมื่อ Copy เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางนะคะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ข้อความกันได้เลย ขั้นต่ำของเราอยู่ตั้งแต่หนึ่งข้อความนะคะ สูงสุดถึงห้าสิบข้อความนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพิมพ์ทั้งหมดห้าข้อความนะคะ เพื่อจะได้เห็นว่ามันขึ้นจริงๆเนาะะเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ข้อความก่อนนะคะ อ่ะและตอนนี้เราก็พิมพ์ข้อความกันเสร็จแล้วนะคะ จากค่าข้อความเมื่อกี้นะคะ เราเปลี่ยนเป็นสิบข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ห้าสิบเก้านาทีเนาะค่าใช้จ่ายแค่สี่สิบสี่บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ในส่วนของการเติมเงินนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็ต้องมาเติมเงินกันก่อนเนาะช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึงสองช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบบาทเลยสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะส่วนอีกสองช่องทางที่เหลือแบบนี้นะคะเป็นของ True Money Wallet นะคะสำหรับใครที่ใช้แอป True Money Wallet ก็สามารถที่จะเลือกสรรกันได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นซองอั่งเปานะคะ หรือว่า True Money Wallet ที่โอนแบบนี้เลยนะคะนี่ก็เพียงแค่ใส่ยอดเงินนะคะ ค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมเท่านั้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็กดจ่ายกันได้เลยนะคะ ก็ขึ้นเป็นอีกอย่างหนึ่งให้เนาะ เมื่อเราลองใส่ยอดเงินเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นค่าธรรมเนียมให้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดจ่ายกันได้เลยนะ อ่ะเมื่อกดจ่ายเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้ใส่เป็นเบอร์นะคะ แล้วก็ใส่รหัส โอ ที พี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะยืนยันการชำระเงินกันได้เลยเนาะอ่ะ อ่ะต่อมานะคะเรามาดูที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะหลักๆเลยก็จะเป็นของ ไอ จี Facebook YouTube TikTok Twitter นะคะ Discord นะคะ แล้วก็ Snapchat เนาะแล้วก็มีบริการอื่นเพิ่มบริการอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ สามารถที่จะมาเลือกสรรกันได้เลยนะ ก็จะมีทั้งราคาแจ้งให้นะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยแจ้งให้ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์ของเรานะคะ ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้าเกินไปการชำระเงินนะคะ หรือเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งปัญหาผ่านช่องทางนี้ได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะและช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินผ่านลิงก์ของเรานะคะ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะ ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดคอมเมนต์ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า คอมเมนต์เนาะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ อ่ะยอดคอมเมนต์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะ งั้นเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเนาะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะหลังจากที่เรารอมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์ของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น สามสิบหก คอมเมนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาดูคอมเมนต์ของเรานะคะ นี่ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะอ่ะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ